FC สุผู้สุคนครับผม พ่อบ้านสวนเพิ่นโทรมาให้แนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมื้อวันจันทร์ที่ 30 นั่น บนบ่เข้าเนาะพี่น้อง บนมันวิ่ง โอ้ย วิ่งบนล่าง เลขวิ่งบ่เข้า โอ้ย เลขวิ่งเข้าแต่ 8 เนาะพ่อเนาะ เลขวิ่งเข้า 8 เพราะว่าพ่อให้บนล่างนี่ บนล่างเนาะ
เออ 8 นั่นล่ะ
เข้าที่ 8 เอาบัดเอาสีนี่
ตามจริง ตามไม่จริงมันจะเป็น 28 เลย กูเขียน 82 84
ไปเขียน 82 84
เออ ก็ไปเน้น 2 ไปเน้น 27 ว่า
แม่นอยู่ แม่นอยู่พ่อเน้น 27 กับอัน 97
มัน 7 กับ 8 นะ
ครับ มัน 7 กับ 8 เข้าที่ 8 เข้าที่ 8 นี่ พ่อไปเน้นหลัก 7 พุ้น
เออ ว่ามันจะมา 7 ก็รู้ว่ามันเลข ก็แม่ก็บอกว่าเลขขยันว่า
ครับ
มันก็ขยันมาอีหลีอะ
เดี๋ยวมื้อแลงเอาใหม่ แม่นแล้วพ่อซื้อเลขไปซื้อแต่ตรงๆ แต่ว่าผมก็บอก FC อยู่เด้ คันเลขพ่อเข้าส่วนมากที่เข้าตรงๆ งวดนี้
งวด มันเขียนผิดซื่อๆ แต่ไม่จริงมันจะเป็น 28 27 ได้เลยนะ พอเขียนไปเขียนแล้วบ่ได้กลับไว้เนี่ยนะ มันเลยเป็น 82
นั่นล่ะ จังว่าผมบอก FC ว่า คันเลขพ่อเข้าที่เข้าตรงๆ บัดนั้นบ่เข้าตรงๆ ที่บัดนี้ เอ๊ะ เข้าตกกลับแท้ๆ มันเขียนผิดติ
มันเขียนผิด มันจำจริงมันจะเป็น 8 อยู่ท้ายเลย 7 อยู่ท้าย 8 อยู่ท้าย
โอ้ แสดงว่าพ่อเขียนผิด ธรรมดามันสิ อันธรรมดา 7 กับ 8 มันสิอยู่หลักหน่วยติ
แม่น แม่น ก็คือจังซั่นกูเชื่ออยู่ เป็นจังซั่นกูเชื่อเลยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเก่านั่นแหละ ที่ถ่ายคือเก่านั่นแหละ เอาแล้วบ่
เดี๋ยวครับ ผมเขียน
เขียนโลโก้ก่อนบ่ เขียนวันที่ก่อนบ่
ครับ ผมเขียนวันที่อยู่ครับ ผมเขียนกัน เขียนวิ่งก่อน เขียนวิ่ง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างนี่ตัวใดพ่อ
9 กับ 6
โอ้ มันคนละตัวกับอันเพิ่นโทรมาให้วันหนึ่งหั่น โอ้
เอาไปเลยจังว่าซ้ำผู้ใด
9 9 9กับ6ติ บ่ซ้ำจังไดปู บ่ซ้ำจังไดปู38โทรมาบอกมื้อหนึงหั่น9กับ8ก็
เอา
โอ้ยบ่แม่นเว้าผิดเว้าผิด เว้าผิดอันของปูนั่น6กับ8
6กับ8
ของปู
ก็เดี๋ยวที่คือกันละ
มันส้นกับมันส้นกันที่6
มันนั่นมันทั้งมือชี้มือมันมาสองตัวมันทั้งตรงกันครับปัว ยังเลยมันที่เขาบอกกันนะ
4กับ6
แล้วถ้าสูตรมันจะไป
เอ้าเลขอันนี้เลขคำนวณมัน ตรงกันได้ตัวพ่อ
นะ
เพราะว่ามัน
ก็มันเลขการมันใช่เลขเก้าตัวเนาะคำนวณเนาะ
ครับเลข9ตัวบัดนี้เลขที่ออกก็6ตัวก็เกาเลข6เกาเลข6ตัวมาคำนวณมันก็ตรงกันละเลข จับคู่เลยพ่อ
39
เดี๋ยวครับเดี๋ยว อันงวดนี้นี่งวดนี้นี่ตรงแท้แมันบ่
เอาตรงแท้
บ่เข้าตัว
เขาจะเป็นเรื่องเรื่องดอกแรง
บ่อันบ่เข้าตัวกลับตัว
บอกว่าเอา เดี๋ยวกันเดี๋ยวก็เลยกันแล้วไปได้
ครับ
ได้ใส่แล้วได้ที่เข้าไป
ยังครับเขียนแต่39มี49บ่ครับ
49
49ค่าตะเบา49ละอันใดครับ
69
69
เดี๋ยว เป็นไงจัง
เขียนแล้ว
บ่เอาน้ำกัน แต่ใส่แล้ว
มันบ่มานำกันบ่
บ่เอาหาเอาหา
โอ้
เอาหา
โอ้อัน69นี่บ่6กับ9นี่บ่มานำกันนั่นบ่
บ่
บ่มาผม บ่มาผมก็สิกากบาทไว้6กับ9นี่สิบ่มานำกัน
เป็นหา
เปลี่ยนเป็น59อันบ่ครับ
เป็นหก เดี๋ยว
อย่าว่า59อย่าว่า59นะเขาสิบ่ขายนี่
เอาหาเก้า เอาหกห้าเอาหกห้า
65
เขียน79ก่อน
อัน65ก็สิบ่ขายอีกแล้วมื้อแลงนี่ เขาขี้กันตามรัฐบาลไทย 100%
ลืมเข้าบอก กัน ไปน้ำกันตัดออกเลย
อันผมตัดแล้วอัน6กับ9นี่
เอา79ไปเลย
ครับ
เอาหลักหกไปเลยเอาหลัก 36
36ครับ
46
46
56
46
76
แล้วก็56เอา5อัน65ผมเขียนน่ะ
เขียนของหาอยู่บ่
65ผมเขียนแล้ว
เออ
บ่เป็นหยัง
เอาก็แล้วไป
ครับบ่เป็นหยังเพราะว่ามัน
บ่ได้ที่ครับเอา
ครับกลับตัวเอาละ
นี่มันจะเป็นไว้นั่นล่ะ เขียนเราก็แล้วไปมันจังบ่ได้ค่า พอได้แล้วฮอด46
บ่ฮอด56ครับ
ฮอด56ติ
ครับ
65เขียนบ่นี่
เขียนแล้วครับ65ก็เขียน56ก็เขียนแล้ว
บ่เออ76
อันจะ76ก็76บ่ครับ
เออ76 86เอาเขียนเราก็ไว้หั่นละบ่ต้องหาหรอกมันจะคือ12เนี่ย
ครับ อัน
มันจะคือ21นี่
86กันบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
86เขียนแล้วครับ
แม่น
เก้าคู่แล้วพ่อ
เขากลัวล่ะเพราะว่าโตมันเขียนผิดมันเป็น65
ครับ
ว่าเป็นหยัง คือ ใช่หกอยู่หลังไว้
บ่ก็ต้องกลับแน่บังไว้น้ำแน่ล่ะครับ
เออ
บาดนี้สามตัว
สามตัวนี้เอา 8228เอา836
836ครับ
กับ856
856ตัวบัก56ล่ะเขาคิดว่าขาย
เออ
เพราะว่าเขาขี้อั้นตามรัฐบาลไทย มันมานำกันทุกงวดนะพ่อ มานำกันทุกงวดเลยล่ะ มันสิแล่นตามคนรัฐบาลไทยหมด เอาพ่อมักตัวใดส่วนตัว
ส่วนตัวก็56กับ36นั่นแหละ ตัวที่จับร้อยแหละตัวที่จับหลักร้อยแหละ
โอ้ ขั้นพ่อฝากผมนี่บ่ต้องคิดได้มีตัวใดแน่ครับ มี56กับตัวใดอีกตัวเน้น
ก็36
อันขั้นพ่อฝากอันจะคิดว่าขี้ได้เด้อ
บ่
แมนครับ
56บ่
56คะแมนครับ
เอาเข้ากันเลยจี
แมนครับ
เอาว่าไม่งั้นหรอกตัวมันอยู่36เลย
โอ้ตัวมักอยู่3ตัวมักอยู่36ตัวมัก
เออมันเขียนผิดมันเขียนผิดก็เลยเนี่ยได้ซื่อ ฮะมันหาเอฟซีเขาเจ้าซื้อได้นะ
แมนแมนแมนไม่โหมันบ่แน่ดอกมันก็ต้อง
ได้นะ
บ่มันก็ต้องมีหม่องซื้อล่ะ
เออมันบ่คือกันหรอกแต่ละ
เจละหม่องแมนแมนเจละหม่องบ่คือกัน เอาพ่อเลขวิ่งเด่น6บ่นี่
แม่นได้หก
เพราะว่าผมวงกลมละ6นี่เพราะว่าพ่อเน้นติด6เด้
โอ้ละ เฮ้ยจับไม่กี่เหรียญเนี่ยหกหาง
แก้ให้มันได้ แก้ให้มันได้เด้อมื้อแลงนี่แก้ให้มันได้อย่าว่าบ่กลับเด้อจะบาทกับบาทนี่ส่งมาให้ผมกับตัวนี้ล่ะนี่ตัวอัน82นี่บ่ได้เงิน แทนที่สิได้เงิน อันพ่อได้ซื้อ
มันอยู่ใบมันเป็น28เลย
ครับถ้าซื้อเลขบ่แล้วซื้อเลขบ่กลับแทนที่สิได้อันป่านอนอยู่ในเข่งบ่ได้ซ้ำ
มันเฮ็ดได้สองอันเลยนะตัวหนึ่งจะไปเฮ็ดกับสูตรไอ้สูตรวันตัวเฮ็ดกับสูตรวันนั้นจะเป็น28
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมของพ่อบันสวนนะพี่น้องเด้อของพ่อบันสวนมื้อแรง2 ทุ่มครึ่งบนล่างวิ่ง9กับ6เด่น6ร่อง9จับคู่ก็คือ39 49 69เพิ่นตัดเพิ่นว่า6กับ9มันบ่มานำกัน ตัด69แล้วก็65 79 36 46 56 76แล้วก็68เพิ่นก็มาเน้นให้36กับ56เด้อพี่น้องเด้อส่วนเลข3ตัวนี่ก็836แล้วก็856พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้องวดวันหนึงก็เข้าตัวกลับเอาคอยโชคคอยหมานคอยรวยคอยเฮงมื้อแลงนี่ลำลำรวยๆกันสู่ผู้สู่คนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม